ดีค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของมังกรก่อนนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบคนเก่งนะ คนเก่งคนที่แบบใช้เหตุใช้ผลในการคิดตัดสินใจกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวเองนะคะ บางท่านบางคนเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ ช่วงนี้พลังงานความสำเร็จพลังงานความออร่าของคุณมานะคะ มาเต็มนะ คุณอาจจะมีงานเฉลิมฉลองนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานหรือคุณอยู่ในจุดที่ทุกคนให้ความชื่นชมแล้วก็ยอมรับคุณนะ ไพ่5ดาบอาจจะมีเรื่องนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องปวดหัวต้องถอยห่างต้องออกมานะ เป็นไพ่คิงกับ Queen of Swords ขึ้นมานะ พลังงานของคุณในช่วงนี้มีเสน่ห์เนาะ มีคนเข้าหา ดูดีบุคลิกดี ก็ยังดูดูไปก่อนนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้รีบในการตัดสินใจนะคะ 5ดาบเนี่ยมีปัญหามีประเด็นกับคนรอบข้างได้นะคะ คนที่อยู่ใกล้ชิดเนาะ อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ไพ่2ไม้เนี่ย คุณอาจจะมีแผนนะคะที่จะพัฒนาชีวิตของคุณหรือการเดินทางไกลก็ได้ เป็นพลังงานของการรอคอยก็ได้นะคะนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่จะต้องทำต่อหลังจากนี้ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่เนาะ คนมีคู่นะไพ่เด็กถือถ้วย คนมีคู่ก็คือ คนของคุณเนี่ยเขารักคุณนะ เขารักคุณ เขารู้สึกกับคุณแบบพิเศษเนาะ เป็นความรู้สึกที่จริงใจนะ คนคนนี้เขาจะตัดตัวเลือกอื่นๆ ทางเลือกอื่นๆออกไปนะคะ เพื่อที่จะมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นนะ คนของคุณเนี่ย เหมือนกับว่า เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำในช่วงเวลานี้เขาจะสละตัวเลือกอื่นๆออกไปนะคะเพื่อที่จะเดินหน้าต่อกับคุณนะก็มีชาวราศี ธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะเป็นพลังงานของ คนที่จะถูกรัก ไพ่ The Empress นะคะ คือคุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะคุณเป็นคนสำคัญที่สุดคุณเป็นคนที่ เขารักนะคะแล้วก็ปรารถนาที่จะ รักษาคุณไว้นะคะเขาให้เกียรติคุณนะแล้วคุณก็เป็นคนที่เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณในทุกๆด้านนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความอ่อนโยนมีความเมตตานะเป็นคนที่แบบว่า มีครบเครื่องนะคะจิตใจดีแล้วเหมือนกับว่า เขาอาจจะตามหาคนแบบคุณเนี่ยมานานแล้วซึ่งเขาก็ได้เจอแล้วนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เข้ามาเยียวยาหัวใจคุณนะคะจากบาดแผลครั้งเก่านะคะหรือคุณเนี่ย ไปเยียวยาหัวใจเขาก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนคนนี้ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยนะคะเป็น ชาวราศีเมษก็ได้นะเขาอาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกแต่ในใจเขาเนี่ย มีแต่คุณนะอันนี้เป็นไพ่ของ คนที่มีความเหมาะสมกันนะคะไพ่สองใบนี้ The Empress แล้วก็ Emperor นะคะคุณเป็นคนที่แบบ มีความเหมาะสมกันอะนะในทุกๆอย่างในตัวตนของ คุณและเขาเนาะ ชาวต่างชาติได้นะคะเจ้าของธุรกิจหรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการ นักการเมืองก็ได้โอ้ คนรักของคุณเนี่ยเขารักเขาหลงคุณมากนะเอาจริงๆคือเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ ร้อนแรงมากๆคนคนนี้เขาปรารถนาคุณมากๆแต่เขาไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันเนี่ยเขามีความคิดถึงมีความแบบ เพ้อหาคุณใจลอยหาคุณนะคะเขาหวั่นไหวกับคุณมาก คนคนนี้อยากใกล้ชิดนะคะอยากจะแสดงออกถึงความรัก ความปรารถนาที่เขามีให้กับคุณแต่ติดตรงที่เขาเป็นไพ่ Emperor เนี่ยแหละนะ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะแต่เขา รักคุณหมดหัวใจคนคนนี้ เดี๋ยวขอดูไพ่ใบนี้นะคะ สามดาบคืออะไรขอขยายหน่อย ไพ่ The World เหมือนคุณเข้ามาเปลี่ยนทำให้โลกทั้งใบของเขาเนี่ย สดใสนะคะ ตอนที่คุณยังไม่เข้ามาเขาอาจจะบอบช้ำในเรื่องของความรักนะคะ หรือเขาอยู่ใน คือโลกของเขามันไม่ได้สดใสขนาดเนี้ย แต่พอคุณเข้ามาคุณเป็นโลกใบใหม่นะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณทำให้เขายิ้มได้นะ แล้วก็เหมือนกับตัวเขาเนี่ย พร้อมที่จะ หยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคะ หัวใจของเขา คุณคือคำตอบนะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยนะคะ <coughs> เดี๋ยวจิบน้ำ ไพ่10ถ้วยเนี่ยเขาอยากสร้างครอบครัวค่ะ คุณคือความสุขนะคะ หรือเขาเนี่ยอยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่ เขาคิดเนาะแล้วก็รู้สึกกับคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้เขารักคุณหมดหัวใจนะคะ คุณไม่ต้องกลัวความเจ็บปวดใดๆอีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดไพ่ใบนี้เป็นตัวคุณ เขารักคุณ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้ แต่เป็นความต่างที่แบบลงตัวนะคะ เนาะ คนคนนี้ เขา จะปรับเปลี่ยนปรับตัวนะคะ หรือทำทุกอย่างทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันมีการดำเนินต่อไปเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเขาอยู่ไกลเขาก็จะมา จะย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ใกล้คุณก็ได้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ลงตัวนะคะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ แล้วก็ชาว วันพฤหัส ธนู ชาววันเสาร์ขึ้นมาด้วย ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้นะคะกับคุณเนี่ยมี ความเชื่อมโยงต่อกันสูงมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนกับ แน่นอนแหละ ความสัมพันธ์จะได้ลงเอยกันเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาไม่น่าจะ คือเขาอาจจะเจอแหละ คนที่เข้ามาชอบมาสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าจะพิเศษเท่าคุณนะ หมายถึงไม่ได้โดนใจ ไม่ได้รู้สึกใช่เนาะ เขาก็ลังเล เขาก็ไม่คิดที่จะแบบ เปิดใจให้กับใครแบบจริงๆจังๆเหมือนคุณนะคะ แต่กับคุณเนี่ยบอกเลยนะ ไพ่ใบนี้คือ เขาพร้อมนะคะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้า กับคุณแบบ 100% เนาะ คนคนนี้เป็นคนไกลได้เป็นนักเดินทางเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษาก็ได้สายสุขภาพนะคะหรือ คนในเครื่องแบบนะทหารราชการตำรวจนักเดินทางต่างๆก็ได้ กับคุณเนี่ยเขาพร้อมแล้วนะคะที่จะเดินหน้า อย่างเต็มที่ในความสัมพันธ์นี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู คนโสดกันบ้างเนาะคนโสด คนโสดมังกร คนโสดชาวมังกรนะคะ คนโสดคนโสดความรักของคุณเป็นยังไง คนโสด6เหรียญนะคะไพ่เดวิลขึ้นมาเลยโอ้โห ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาแบบ อยากจะ เข้าหาคุณอะติดต่อ สานต่อพูดคุยอยากจะทำความรู้จักคุณอะถ้าคุณอยู่ในเว็บเดทยิ่งแบบ นะ คนจะทักทายเข้ามาคุณเยอะมากช่วงนี้นะคะพลังงานของชาวมังกรคุณฮอต คุณดึงดูดคนที่พบเห็นคุณนะคะเสน่ห์ของคุณเนี่ยล้ำลึกมากๆนะ ไพ่10ดาบบางคนอาจจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์นะคะ เพิ่งออกจากความสัมพันธ์6เหรียญนะคะ6เหรียญเป็นไพ่8ดาบ คือบางคนน่ะมีคนเข้ามาอยากจะให้ความรู้สึกดีๆกับคุณแต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะสำหรับบางคนเนาะยังมีความกลัวอยู่ ยังมีความกลัวที่จะเปิดใจนะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคนโสดในช่วงนี้ ไพ่สี่ไม้คุณอาจจะมีความสุขกับเพื่อนนะคะกับสังคมของคุณอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย สนุกกับงานนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณก็ดูๆไปก่อน หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแหละแต่คุณก็ ยังไม่ได้เลือกไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครหรือยังไม่พร้อมที่จะ เลือกใครในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหวบ้างแหละนะมีแน่นอน เนาะก็ให้ดูนะบางคนก็อาจจะมีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะ มีความเจ้าชู้มีตัวเลือกอย่างเงี้ยคือจะมีคนหลากหลายที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ คุณก็ยังไม่ได้แบบตัดสินใจในช่วงเวลานี้จริงๆค่ะเนาะ เพราะว่า คุณอาจจะรู้สึกดีแหละ แต่ว่ายังไม่รู้สึกดีถึงขั้นที่จะคบหาหรือตัดสินใจเลือกนะ ว่าเราเป็นอะไรกันประมาณนี้ แต่มีแน่นอนนะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีเนาะ รู้สึกพิเศษอะไรอย่างเงี้ย มีแน่นอน แต่ยังไม่ได้พัฒนาอะไรในช่วงเวลานี้ เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะอยู่ในช่วงของการ move on เยียวยาหัวใจตัวเองอยู่ ก็เลยทำให้เราแบบ อ่ะโอเค คุยได้อะไรได้ แต่ว่า ยังไม่ได้ ไม่คอมมิตหรือยังไม่ได้ จะเลือกใครประมาณนั้นนะคะสำหรับคนโสดเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครอยากดูเพิ่มเติมนะ คุณก็แอดไลน์มา จะได้ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจ ก็ติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ เอาไปเสริมในเรื่องของความรักการงานการเงินนะคะ ก็จะเป็นขวดแบบนี้แล้วก็ เปิดใช้ง่ายค่ะ นี่จะเป็นหัว ลูกกลิ้งนะคะ มีกลิ่นหอมนะ แอดไลน์มาได้เช่นกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีในทุกๆวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ